แถลงการณ์ห้องซ้อม พค ซีนหนึ่ง เทคหนึ่ง แอคชั่น
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของ ห้องซ้อม ของพอคอนครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ว่ากระแสแรงนะครับใน Facebook ช่วงนี้ว่า หลายคนก็อาจจะหมั่นไส้พวกพี่นะครับ ว่าเออทำไมไม่ให้ลูกน้องซ้อมห้องซ้อมกันบ้างเลย ทำไมหวงจังเลยทำไมต้องมีกุญแจทำไมให้ปั๊มกุญแจไม่ได้ แล้วพี่ถามกลับน้องไปครับว่าสมมติว่าของในห้องหายอ่ะจะทำยังไงครับ น้องเป็นคนรับผิดชอบหรือเปล่า แล้วพี่จะรู้ไหมครับว่าน้องเอากุญแจไปให้ใครปั๊มมั่ง นี่พี่ไม่รู้ครับ พี่โดนพี่โดนอย่างเดียว ก็คือครูโชค คือนี่พี่ไม่ได้ห่วงห้องซ้อมนะครับ คือใครจะเข้าซ้อมก็ได้ แต่ขอให้มาบอกพี่ในเพจเพจอโนก็ได้เพจวงของชิวชิวการ์เด้นมิวสิกก็ได้ครับ คือมาบอกแค่ว่าจะขอซ้อมเวลานี้เวลานี้เดี๋ยวพี่เอากุญแจมาให้เดี๋ยวพี่จะมาเปิดห้องซ้อมรอครับ พี่ไม่ได้ห่วงนะครับ เห็นไหมว่าถ้าสมมติว่า ครูโชคเป็นคนบอกว่าคนดูแลกุญแจจะมีเพียงไม่กี่คน เท่านั้น เป็นเป็นคนที่ครูโชคไว้ใจ ทำให้เราได้กุญแจมาครับ ซึ่งถ้าถ้าใครอยากซ้อมก็มาบอก อย่างที่บอกไปเมื่อกี้บอกเลย เราให้ซ้อมครับ เราไม่ห่วงครับ โอเคครับ เราไม่ซ้อม เราให้ซ้อม ไม่ไม่ไม่มีปัญหา รุ่นน้องอาจจะเกลียดรุ่นพี่บ้างก็ได้ คือ อาจจะหมั่นไส้ว่าเอ๊ะ ทำไมทำงี้ทำไมทำงี้ พี่ก็เคยหมั่นไส้เหมือนกันครับ ตอนพี่อยู่ม ห้า พี่ก็เคยหมั่นไส้รุ่นพี่ม หกเหมือนกัน คือว่าทำไมเอ้ยไม่ให้เราซ้อมเหมือนกัน เราเราเราต้องนึกนะครับว่าถ้าสมมติว่าของอะไรหายไปแล้วใครเป็นคนรับผิดชอบก็คือรุ่นพี่ม หกนะครับ ไอ้น้องๆไม่สนใจหรอก ใครอะไรหายไป นะครับ เราต้องต้องใจเขาใจเราสมมติว่าน้องๆม ห้าตอนนี้หรือม สี่ม สามม สองม หนึ่งขึ้นมาอยู่ม หกน้องก็จะรู้เองครับว่า น้องไม่อยากให้ รุ่นน้องมาซ้อมต่ออีก เพราะกลัวของมันจะหายนะครับ ห้องซ้อมมันโดนปิดไป ก็เพราะมีใครไม่รู้ครับ มาหยิบกีตาร์ไปโดยพลการโดยไม่บอกใคร คือไม่ต้องไม่ต้องอ้างก็ได้ครับว่าจะเอาไปเปลี่ยนสายเอาไปขัดแว็ก ไม่ไม่ต้องอ้างครับ ถ้าประสงค์ดีจริงทำไมไม่ไม่บอกว่า จะเอาไปขัดแว็กตั้งแต่ตอนนั้น มีหลายคนบอกผมว่าไอ้น้องไอ้คนคนหนึ่งที่หยิบไปเนี่ยหยิบไปโดยพลการ ไม่บอกใครสักอย่างอยู่ๆก็หยิบไป แล้วครูโชคครับ ผู้บริหารใหญ่ของของห้องซ้อมเรา มาเจอไม่เจอกีตาร์ของครูเขาครูเขารู้สึกไงครับทำไมเราไม่บอกก่อน เรื่องง่ายๆครับ ก็ก็น่าจะรู้กันกันดีนะครับ ก็มีอะไรมากครับ ถ้าถ้าน้องๆเข้าใจก็โอเค แต่ถ้าไม่เข้าใจก็จำได้ไว้แล้วกัน มีปัญหาอะไรก็เข้ามาคุยได้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ